คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร แต้ม2ตัวบน หรือแต้มรวม2ตัวบนนะครับ สูตรที่3นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะ สูตรที่แล้วเข้าต่อเนื่องนะ สูตรนี้เข้าตั้งแต่1มิถุนายน63 1มิถุนายน63สถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก27งวดนะครับเป็น28งวดสักครู่ครับ สักครู่นะ เปลี่ยนตัวเลขกัน เป็น28งวดครับ เป็น28งวดครับ มีสะดุด1งวด แต่งวดล่าสุดเข้านะ ไม่ใช่มันหลุดนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ แต้ม2เราดูสถิติก่อน เข้าตั้งแต่1มิถุนายนใช่ไหม เรามาดู1มิถุนายนครับ ที่ออก835 831 5 6 7 2ตัวละ24ผมใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1เห็นไหมฟังนะ หลักหน่วยรางวัลที่1บวกด้วย2ตัวล่าง7บวก2 7 8เป็น9 9บวก4เป็น13 13 13บวก0คงที่ครับเป็น13ใส่3 3บวก7 3บวก7เป็น10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก3คงที่เป็น5 5บวก4คงที่เป็น9 9บวก9คงที่เป็น9บวก9เป็น18ใส่8ได้3 0 2 5 9 8 3 0 2 5 9 8ครับ16มิถุนายนออกอะไร ออก6 7 6กับ7บวกกันเป็น13ได้แต้ม3ครับ เรามาดูไวๆกันหน่อย 16 มิถุนายนครับ ออก 746 932 746 932 นะครับ สุ่มทดสอบได้นะครับ เพราะว่าผมคำนวณจริงอะไรจริงนะครับ 746 932 เรามาดูนะครับ 1 746 93 แต้ม 746 932 นะครับ ในงวดถัดมาออก 588 กับ5บวกกันเป็น13 ได้แต้ม 3 ครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 968 154 968 154 เรามาดูครับ 968 154 8 กับ 6 บวกกันเป็น 14 ได้แต้ม 4 ครับนี่ครับ ต่อมา 16 กรกฎาคมครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 413 609 413 609 ครับ เรามาดูนะครับ ในงวดถัดมาออก 91 9 กับ 1 บวกกันเป็น 10 ได้แต้ม 0 ครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 291 487 291 487 ครับ เรามาดูนะครับ 16 สิงหาคมครับ ออก 1 1 1 1 บวกกันเป็น 2 ครับ ได้แต้ม 2 ต่อมา 16 สิงหาคมครับ คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 746 932 746 932 นะครับ 1 กันยายนครับ ออก 97 9 กับ 7 บวกกัน 16 ได้แต้ม 6 ครับ 1 กันยายน 63 1 กันยายน 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 413 609 413 609 นะครับ เรามาดูนะครับในงวดถัดมาออก 83 8 กับ 3 บวกกันเป็น 11 ได้แต้ม 1 ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 4 2 4 4 2 5 2 4 7 1 0 5 2 4 7 1 0 นะครับ 1 ตุลาคมออกอะไรออก 93 9 3 บวกกันเป็น 12 ได้แต้ม 2 ครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 5 4 6 9 3 2 5 4 6 9 3 2 5 4 6 9 3 2 เรามาดูนะครับ 16 ตุลาคมออก 5 1 5 กับ 1 บวกกันเป็น 6 ครับ ได้แต้ม 6 16 ตุลาคม 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวล่างออกมาได้ 2 2 9 1 4 8 7 2 2 9 1 4 8 7 นะครับ เรามาดู 1 พฤศจิกายนออก 0 4 0 4 ได้แต้ม 4 ครับนี่ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 8 5 7 0 4 3 8 5 7 0 4 3 นะครับ 16 พฤศจิกายนออก 6 1 6 กับ 1 บวกกันเป็น 7 ได้แต้ม 7 ครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 1 8 0 3 7 6 1 8 0 3 7 6 นะครับ 1 8 0 3 7 6 เรามาดู 1 ธันวาคมออก 2 ตัวบนออก 9 4 9 กับ 4 บวกกันเป็น 13 ได้แต้ม 3 ครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณแต้ม 2 ตัวบนออกมาได้ 6 6 3 5 8 2 1 6 3 5 8 2 1 ครับ เรามาดู 6 3 5 8 2 1 นะครับ เดี๋ยวก่อน635821โอเค1ธันวาคม635821 16ธันวาคมออก303 0กับ3 2ตัวบนได้แต้ม3นี่แต้ม3 16ธันวาคม63คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้079 079 265 079 265เรามาดู079 2 079 2 079 265นะครับ079 26 30ธันวาคมออก288กับ2บวกกับเป็น10ครับได้แต้มนี่แต้ม0ต่อมา30ธันวาคม30ธันวาคม63นะครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้857043 857043 857043 17มกราคม64ออก2ตัวบนออก95 9 5บวกกันเป็น14ได้แต้ม4ครับ อ่ะเราไปดูต้นปี64กันหน่อย5บวกด้วย1เป็น6 6บวกด้วย5เป็น11ใช่ไหม11บวก0คงที่ครับเป็น11ใส่1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก2คงที่ครับ8เป็น9เป็น10ใส่0 0บวก3ได้3 3บวก4คงที่เป็น7ใส่7 7บวก9เป็น16ใส่6ได้180 376 180 376ครับเรามาดูนะครับ180 376 1กุมภาพันธ์64ออก912 307 2ตัวล่างออก97นะครับ0กับ7บวกกันได้แต้ม7ครับแต้ม7 16กุมภาพันธ์64นะครับ16กุมภาพันธ์64นะครับคำนวณแต้ม2ตัวบนไว้นะครับได้302 598 302 598เรามาดู30แต้ม302 598นะ302 598นะครับ16กุมภาพันธ์นะครับออก03แต้ม3เมื่อกี้ที่เราคำนวณไว้นะครับ16กุมภาพันธ์ครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนเอาไว้นะครับได้524710แต้ม524710นะครับเราตรวจสอบในงวดต่อมา1มีนาคมออก538 2ตัวบนออก2 38 3กับ8บวกกันเป็น11ได้แต้ม1ครับ1มีนาคม64 1มีนาคม64เรามาดู นะครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมานะครับ857043 857 857043นะครับ857043เรามาดู16มีนาคมออก422 422 2ตัวบนคือ2 2 2บวก2เป็น4ได้แต้ม4นี่แต้ม4 16มีนาคมครับเรามาดูนะครับ16มีนาคมนะครับ คำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้ 8 9 1 4 8 7 8 9 1 4 8 7 นะครับเรามาดู 2 9 1 4 8 7 2 9 1 4 8 7 นะครับโอเค นะครับ11 2 1 เมษายนครับออก270 7กับ0บวกกันได้7เมื่อกี้นี้แต้ม7ที่เราคำนวณไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ1 เมษายนนะครับ1 เมษายนคำนวณแต้ม2ตัวบนออกมาได้5 2 4 7 1 0 5 2แต้ม5 2 4 7 1 0นะครับเรามาดู16 เมษายนออก7 8 7 7 8 7 2ตัวบนออก8 7 8กับ7บวกกันเป็น15ใช่ไหมได้แต้ม5นี่แต้ม5 16 เมษายนนะครับ อันนี้มันหลุดไปนะครับที่บอกว่า1งวดนะครับที่28งวดหลุด1งวดผู้หลุดงวดเนี่ยหลุดงวดของ16 เมษายน64นะครับสถิติมันไม่ได้นั่นนะครับมันเดินกลับมาเดินปกตินะครับ เพราะว่าผมพิจารณาแล้วนะครับมีความน่าสนใจจึงไม่ทิ้ง2 พฤษภาคมครับ2บวก1เป็น3 3บวก8เป็น11 11บวก0คงที่ครับเป็น11เศษ1 1บวก7เป็น8 8บวก2ที่ครับ8 9เป็น10เศษ0 0บวก3ได้3 3บวก4คงที่เป็น7เศษ7 7บวก9เป็น16เศษ6ได้180376 180376ครับตามมาดูนะครับ180376นะครับแต้ม6เข้ามาครับ7กับ9บวกกันเป็น16นะครับที่เราคำนวณมาสักครู่นี้16 พฤษภาคมครับ9บวก1เป็น10 10บวก4เป็น14ใช่ไหม14บวก0คงที่เป็น14ใส่4 4บวก7คงที่เป็น11ใส่1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก3คงที่เป็น6 6บวก4คงที่เป็น10ใส่0 0บวก9คงที่ได้9ได้413609 413609 413609ครับเรามาดู1 มิถุนายนครับ ออก972 7กับ2บวกกัน7 8เป็น9ได้แต้ม9ครับนี่16 1 มิถุนายนครับ2บวก4เป็น6 6บวก5เป็น11 11บวก0คงที่ครับเป็น11เศษ1 1บวก7คงที่เป็น8 8บวก2ครับ8 9เป็น10เศษ0 0บวก3คงที่ได้3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก9คงที่เป็น16เศษ6ได้แต้ม180376 180376ครับเรามาดูนะครับ16 มิถุนายนครับออก6 9 1 8 6 1 2 9 1 7 6กับ1บวกกันเป็น7ครับได้แต้ม7นะครับ โอเคไหมเห็นไหมแค่มันสะดุด1งวดของเดือน16 เมษายนแค่นั้นเอง นะครับ28งวด นะครับอ่ะเรามาดู16 มิถุนายน 1 1บวก1เป็น2 2บวก7เป็น9 2บวก7เป็น8 7 8เป็น9ได้9 9บวก0คงที่เป็น9ใส่9 9บวก7 9บวก7เป็น16ใส่6 6บวก2ที่เป็น8 8บวก3 8 9 10 11ใส่1 1บวก4เป็น5 5บวก9เป็น14ใส่4ได้9 6 8 1 5 4 9 6 8 1 5 4ครับเรามาดูนะครับ9 6 8 1 5 4นะครับ1กรกฎาคมครับออก5 1 7 2ตัวบนออก1 7 1กับ7บวกกันเป็นแต้ม8มาสักครู่ที่เราคำนวณนะครับ7บวก2 7 8เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก0ของที่ครับเป็น18ใส่8 8บวก7เป็น15ใส่5 5บวก2ที่เป็น7 7บวก3ของที่เป็น0 0บวก4ที่ได้4 4บวก9เป็น13ใส่3ได้8 5 7 0 4 3 8 5 7 0 4 3ครับเรามาดู8 5 7 0 4 3 16กรกฎาคมครับ2ตัวบนออก2 5 2กับ5บวกกันเป็น7ใช่ไหมแต้ม7แต้ม7 16กรกฎาคมครับ5 5 6 7 2 5 2ตัวล่าง7 0นะครับ5บวกด้วย7เป็น12 12บวก0เป็น12 12บวก0คงที่เป็น12ใส่2 2บวก7เป็น9 9บวก2 9 10 11ใส่1 1บวก3เป็น4 4บวก4ที่เป็น8ใส่8 8บวกอีก9 8 8กับ9เป็น17ถูกต้องไหม17ใส่7ได้4 9 1 4 9 1 4 8 7 4 9 1 4 8 7ครับเรามาดู1สิงหาคมออก9 1 0 2 6 1 2ตัวล่างออก6 9ใช่ไหมแต้ม2ตัวบน6กับ1บวกกันเป็น7นี่แต้ม7ตัวนี้นะครับต่อมา1สิงหาคมนะครับ9 1 0 2 6 1 2ตัวล่าง9 7 1บวก6เป็น7 7บวก9เป็น16ใช่ไหม16 16 16บวก0 16บวก0ก็เป็น16ใช่ไหมแล้วก็ใส่6ก่อนเลย6บวก7เป็น6 7 8 9 10 11 12 13ใส่3 6กับ7 13ใช่ไหมถูกต้องไหม3 3บวก2 3เป็น4เป็น5ใส่5ได้แต้ม5 5บวก3คงที่เป็นแต้ม8 8บวก4คงที่8 9 10 8 9 10 11 12 12เป็นแต้ม2 2บวก9 2บวก9 2บวก9ก็เป็น11ใช่ไหมใส่1ทวน16 16บวก0ก็เป็น16ใส่6 6บวก7เป็น13ใส่3 3บวก2ที่เป็น5 5บวก3ที่เป็น8 8บวก4เป็น12ใส่2 2บวก9 2บวก9เป็น11ใส่1ได้แต้ม2ตัวบน6 6 3 5 8 2 1โอเคนะครับแคปเจอร์ นะครับ อันนี้เป็นแต้ม2ตัวบนสูตรที่3นะครับกดติดตามเพื่อเทียบสูตรเอาแต้มของตัวบนของแต้ม2ตัวบนมาเทียบกันนะครับจะได้เหลือน้อยชุดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยในเฟซตนเองนี่แหละนะพื้นที่ตนเอง นะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ